สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดถึงสกินแคร์แบรนด์ไทยที่ส่วนผสมหลักเนี่ยจะเป็น hyaluronic acid นะคะที่แบบเข้มข้นมากเลยนะ มีทั้ง ceramide ตัวลดการระคายเคืองต่างๆนะคะ ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ ใช้งานง่ายใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนั่นคือแบรนด์ Skinsista นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวที่ขวัญจะมาพูดเนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วแบรนด์ Skinsista เนี่ยขวัญมีโอกาสได้เคยใช้ของเขามาตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Younger Skin Booster นะคะ ซึ่งขวัญเคย review ไว้ใน Instagram ด้วยนะคะ ทุกคนก็ไป search ได้ที่ hashtag เค เค เอ็กซ์ Skinsista นะคะ ทุกคนก็ไปอ่าน review แบบเกริ่นๆก่อนได้เลยนะคะ ตัวที่ขวัญจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ packaging แบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ Skinsista นะคะ Vitamin Series H นะคะ Hya Intensive Hydrating Booster นะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่ขวัญบอกไปแล้วว่าเออมันเป็น Hyaluronic Acid นะคะ เข้มข้นแล้วเขาใส่มาถึง ห้า โมเลกุลด้วยกันนะคะเผื่อใครยังงงว่าแบบเอ้ยทำไมเราต้องใส่มา ห้า โมเลกุลมันต่างกันยังไงนะคะ คือการที่เขาใส่มา ห้า โมเลกุลมันจะมีตั้งแต่เล็กกลางใหญ่อย่างนี้นะคะ ซึ่งแต่ละขนาดเนี่ยมันก็จะซึมลงไปในชั้นผิวที่แตกต่างกัน ยิ่งถ้าเกิดว่ามันซึมลงไปชั้นบน ชั้นกลาง ชั้นล่างได้แบบมากพอค่ะ ผิวมันก็จะ plump ฟูอิ่มน้ำได้ง่ายนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้น ดูแบบว่าดูเงาเงาอิ่มน้ำมากขึ้นด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมี ceramide จากพืชนะคะ แล้วก็มีไกลโคเจนจากพืช ซึ่งตัวนี้มันก็จะไปส่งเสริมการทำงานของ hyaluronic acid ในผิวของเราเนี่ยได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือในผิวของเรามันก็จะมีไฮยาอยู่แล้วนะคะ แล้วการที่เราเติมลงไปเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการเพิ่มนะคะ ให้ผิวแบบอิ่มน้ำมากขึ้นนะคะนอกจากนั้นนะคะยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเด็ดเลยนะคะนั่นก็คือ niacinamide นะคะหลายๆคนน่าจะแบบรู้จักกันแล้วนะคะ niacinamide เนี่ยมันช่วยได้ตั้งแต่ลดรอยดำลดน้ำมันบนผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกระตุ้นการสร้าง ceramide ในผิวของเราได้นะคะแล้วก็ยังมี Biosaccharide gum one นะคะซึ่งตัวเนี้ยมันจะเปรียบเสมือนเป็น second skin นะคะคือเหมือนแบบมันจะช่วยเคลือบผิวเอาไว้ป้องกันการเกาะติดของฝุ่นมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยค่ะวิธีการใช้นะคะก็ง่ายมากเลยนะคะ เราสามารถลงเป็นขั้นตอนแรกก็ได้ ลงก่อนเซรั่มหรือหลังเซรั่มก็ได้เหมือนกันนะคะ เนื่องจากตัวเนี้ยเนื้อเขาบางมากนะคะ นี่เป็นเหมือนเนื้อเซรั่มแบบนี้เลยนะคะ วิธีการก็คือเราบีบออกมาสักประมาณแบบสามหยด จริงๆสามหยดอะก็พอแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อเขาอะมันมีความแบบลื่นแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ เราก็เกลี่ยไปบนมือก่อนแล้วเราก็ทาไปทั่วหน้าได้เลย คือพอมันลื่นมากเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องใช้เยอะเลยนะคะจะเห็นว่ามันไม่ได้มีความแบบหนึบหนับมากนะคะ ถ้าดูจากตอนที่ขวัญแบบเอามือแบบแปะหน้าอย่างเงี้ย มันไม่หนึบหนับแล้วสักพักอะมันจะซึมเข้าผิวโดยที่เราไม่รู้สึกว่าแบบเออมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าแบบมันเคลือบผิวเอาไว้นิดนึงนะคะ ไม่หนักไม่เหนอะนะคะ และให้ความชุ่มชื้นได้แบบกลางๆไปถึงมากเลย ถ้าเกิดใครที่อยากได้ความชุ่มชื้นเยอะหน่อยนะคะ ก็ทาเยอะๆ แต่สำหรับขวัญที่รู้สึกว่าเออใช้ทุกวันอะประมาณสามหยดอะก็กำลังดีแล้วนะคะสำหรับเช้าแล้วก็เย็นเลยค่ะ ก็สำหรับผลลัพธ์นะคะ ส่วนตัวขวัญเนี่ยก็ได้มีโอกาสใช้มาประมาณ เจ็ด วันนะ ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่ได้นานมากที่แบบจะรู้ได้ว่าเออริ้วรอยหายรอยดำจาง หรือแม้กระทั่งว่าแบบเออผิวแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่รู้สึกได้ดีแล้วก็ชอบมากเลยคือเขาให้ความชุ่มชื้นได้แบบกำลังดีเลยอะค่ะทุกคน คือเราใช้แค่ประมาณ สองถึงสาม หยดอย่างที่ขวัญสาธิตให้ทุกคนดูไปอะมันก็มากพอแล้วที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำดูแบบเนียนดูฟูขึ้นนะคะ นอกจากนั้นน่ะคือตัวเนี้ยเนื้อเขาไม่ได้เหนอะหนะแบบไฮยาอื่นๆ แล้วปกติถ้าเกิดว่าเขาใส่ไฮยามาเยอะๆอะค่ะ มันจะเหนอะหนะใช่ปะ แต่ตัวเนี้ยใส่มา ห้า โมเลกุล แต่มันก็ยังไม่เหนอะหนะ มันยังแบบรู้สึกแบบสบายผิวอยู่เลยนะคะ อีกเทคนิคนึงที่ขวัญแนะนำทุกคนไปก็คือการทาแบบเยอะๆ เหมือนเป็น sleeping mask อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือพอเราทาเยอะเนี่ยหลายคนจะกังวลในเรื่องของแบบเออมันจะต้องเหนียว ต้องหนึบแน่เลย แต่ไม่เลยนะคะ ขนาดทาเยอะๆหน้ามันแบบขวัญอะยังรู้สึกว่าแบบมันไม่เหนอะหนะ มันสบายผิวมากนะคะ แล้วก็ใช้งานง่าย ไม่มีน้ำหอม ไม่มีส่วนผสมที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายสำหรับคนที่แพ้ง่าย ระคายเคืองง่ายอะไรอย่างนี้เลยนะคะแต่ในส่วนที่เขาเคลมว่าช่วยเรื่องเสริมชั้นผิวด้วย ceramide ส่วนตัวขวัญมองว่ามันอาจจะช่วยได้แต่มันอาจจะช่วยได้ไม่เยอะมากนะคะ เนื่องจากว่ามันยังขาดองค์ประกอบอื่นๆ ที่จะไปเสริม skin barrier ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การใส่ ceramide มาตัวเดียวเนี่ยมันก็ดีกว่าไม่ใส่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาใส่มาครอบคลุมกว่านี้ มันก็จะช่วย correct เรื่องของแบบ skin barrier ได้ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าอื่นๆใดๆ ถ้าเกิดใครที่คาดหวังในเรื่องของแบบชุ่มชื้นสบายผิวทาง่ายไม่รบกวน routine การรักษาสิวอะไรเงี้ยก็คือตัวเนี้ย work มากๆเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยค่ะ สบายมากๆก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้หาซื้อค่อนข้างง่ายนะ คือมีที่ Watsons หลายสาขาเลย Shopee Lazada ก็มีนะคะ ขนาดของเขาเนี่ยคือ สิบห้า มิลลิลิตร หลายคนจะแบบเฮ้ย ราคากับปริมาณเนี่ยมันอาจจะดูแบบแพงใช่ปะ แต่จริงๆอ่ะ คืออย่างที่ขวัญบอกใช้แค่นิดเดียวอ่ะ ก็พอแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้แบบโหมๆใช้เยอะๆเลยนะคะ ทาแค่ให้ปริมาณอ่ะ มันทั่วผิวตรงข้างจมูกใต้ตาอะไรเงี้ย ให้มันทั่วก็พอแล้วนะคะ หรือถ้าวันไหนเราอยากจะใช้เหมือนเป็นแบบเยอะๆ เป็น sleeping mask อะไรเงี้ย ก็คือสามารถใช้ได้ประมาณแบบหนึ่งบีบแบบต่อครึ่งหน้าอะไรเงี้ย ขวัญว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าตัวนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาสกินแคร์ที่ใช้งานง่าย เหมาะกับผิวแพ้ง่าย อ่อนโยนนะคะ เติมน้ำให้ผิวได้ดีนะคะ แล้วก็ยังมี niacinamide มี ceramide มีอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเออก็เป็นส่วนผสมดีๆนะคะ โอกาสอุดตันเนี่ยคือแทบไม่มีเลยนะ เนื่องจากว่าเขาเป็นน้ำใสๆเลยนะคะ โอกาสระคายเคืองหรือเป็นสิวเนี่ยน้อยมากๆ เป็นสิวก็ยังใช้ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ตามที่ขวัญบอกเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ